ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะสั่งของจากจีนเป็นดอกไม้นะคะ จากจีนนะ ภาษาจีนมาเลย <laughs> เพื่อนๆนะ ปอจะแนะนำถ้าเพื่อนๆจะสั่งดอกไม้นะ ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าสั่งดอกไม้จากจีนเงี้ย ก็ให้เพื่อนๆลองอ่าน อ่านรายละเอียดค่อนข้างให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีอะ อย่างเราสั่งดอกไม้มาไซส์ ไซส์ที่เห็นในรูปกับความเป็นจริงน่ะ มันจะไม่เหมือนกัน แต่อันเนี้ยของปออ่ะ มันเป็นร้านที่ เราเคย เราเคยซื้อเนาะ ก็เลยจะรู้ว่าดอกไม้อ่ะ มันใช้ มันเป็นขนาดเดียวกับที่เราจะเอานั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็นดอกไม้ก้านยาวนั่นเอง แพ็คมาอย่างดีเลยนะ พี่เขาแพ็ค ตัดขาดเลยได้ไหมกระสอบ แพ็คมาอย่างดีเลยนะ ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานเหมือนกัน เกือบครึ่งเดือน จนลืมไปแล้วอะว่า เฮ้ย ฉันสั่งดอกไม้ไว้ โอเค เนี่ยค่ะ ค่อน ร้านนี้แพ็คมาดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดี ดีมากเลย เพราะว่าของไม่บุบสลาย ดอกไม้ไม่บี้ด้วย นี่ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหม ว่ามันคือดอกอะไร เพื่อนๆเชื่อไหมว่าแค่นี้ที่เห็น เนี่ยที่เห็นว่าปอกำลังจะหยิบออกมาเนี่ย หกร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ถามว่าอันนี้ช่วงปอซื้อในช่วงของที่เขาจัดโปรโมชั่นของร้านนะคะ หกร้อยกว่าบาท แต่ถ้าเพื่อนๆลองบวกลบคูณหารดูนะคะ ว่าถ้าเราจัดดอกไม้เองจัดงานเองเนี้ยกับจ้างอันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะ อย่างดอกไม้กะเราซื้อครั้งหนึ่งเราหมดหลายบาทนะ เพื่อนๆลองลองลองหาร้านที่แบบ แล้วก็คำนวณดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือดอกไม้ที่เราสั่งมา แค่นี้นะคะ หกร้อยกว่าบาท ก็ที่เลือกก็จะมีสีแดงที่ลูกค้าใช้บ่อยๆนะคะ แดง ชมพู ฟ้า แล้วก็ขาว แล้วก็ส่วนสมมุติว่าดอกไม้มันเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เวลามันโดนลมหรือว่าโดนแบบความโดนลมมันจะคืนตัวนะคะ หรือใครมีที่ปอเคยทำคลิปไว้อะ ใครมีพวกเครื่อง เครื่องเป่าดอก เอ้ย ไม่ใช่เครื่องเป่าดอกไม้ เครื่องไอน้ำอะค่ะ ที่เป็นเตารีดอะ เตารีดแบบยืนอะ ก็สามารถมาเป่าให้มันคืนทรงได้นะคะ อันนั้นก็จะไว แต่ถ้ายังไม่รีบใช้อะ เพื่อนๆก็เอาดอกไม้พวกนี้ตั้ง อย่างเงี้ยให้มันโดนลมนะคะ ให้มันคืนทรงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมันก็จะฟูของมันเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวปอจะมาตอบเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะ คิว แอนด์ เอ นะสำหรับการวางแผนแต่งงานนะคะ ว่า ขั้นตอนการเตรียมตัวในการแต่งงานแต่ละรอบ เอ้ย ในการแต่งงานแต่ละครั้ง <laughs> ไม่ใช่แต่ละรอบ แต่ละครั้งเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ อ่า เริ่มวางแผนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ